ใครที่อยู่บางแสนและอยากหาอะไรง่ายๆกินอร่อยๆต้องดูคลิปนี้ให้จบเลยนะ
เพราะเราจะ
พาไปกินกะเพราและอาหารตามสั่งที่เด็ดมากๆที่ยังไม่เคยกินคือพลาดนี้ต้องพามาชูที่ร้าน
ใคร วัน
MHAN กะเพราพริกแห้งที่ร้านเมนูเขามีหลากหลายเลยแต่ที่เด่นๆของเขาก็คือผัดกะเพรา
กะเพรา
มันเป็นเมนูที่ง่ายๆแต่จะไปกินมั่วกินซั่วไม่ได้นะต้องมาที่นี่เขาใช้วัตถุดิบค่อนข้างดีผัดกันแบบใหม่ๆจานต่อจานที่เราชอบเลยคือรสชาติที่มีความหอมของพริกแห้งและอีกหนึ่งเมนูเด็ดที่เรามาทุกครั้งต้องสั่งทุกครั้งก็คือเนื้อผัดยี่หร่าตอนที่เขาผัดคือกลิ่นหอมไป3บ้าน8บ้าน feel หอมยี่หร่ารสร้อนแรงไฟนี่ลุกไฟท่วมกันเลยทีเดียวเราเห็นหลายร้านที่ตกม้าตายมาเยอะเรื่องข้าวแต่ไม่ใช่กับร้านนี้แน่นอนเพราะเขาใช้ข้าวหอมมะลิกับข้าวรสเด็ดมันต้องคู่กับข้าวหอมมะลิร้อนๆแบบนี้ถึงจะถูกต้องวันนี้ตั้งใจมาเปิดพิกัดให้ทุกคนได้ตามมากินเลยสั่งมาเลยหลายเมนูอยู่อย่างอันนี้ใครมากับเพื่อน
ที่ร้าน แต่ที่ ตา ฟิ
2-3 คนเราแนะนำเลยน้องเป็นกะเพราถาดหอยเชลล์ไข่หมึกตัวไข่หมึกก็ทำมาได้ดีไม่เหม็นคาวหอยเชลล์ก็ใส่มาแบบแน่นๆคลุกมาเลยเต็มจานและใครสั่งจานนี้เขามีไข่ดาวเยิ้มๆให้อีก2ฟองนะส่วนความเผ็ดของกะเพราเขามีให้เลือก3ระดับเลยวันนี้เราสั่งเผ็ดปานกลางรสชาตินี่ยังจัดจ้านหอมกะเพราแล้วเขาทำมาได้อร่อยมากส่วนจานนี้เป็นกะเพราเนื้อออสไข่ข้นเราจะได้กินกะเพราเนื้อรสชาติดีคู่กับไข่ข้นละมุนละมุนแต่ก่อนเอาเข้าปากต้องเบรกก่อนนะเพราะที่เด็ดของเขาคือพริกน้ำปลาพริกจัดเต็มมีความเปรี้ยวเค็มน้ำปลานี่ใส่กริราดบนกะเพราไข่ข้นก็เพิ่มรสชาติความอร่อยเข้าไปอีกบอกเลยนะว่าจานนี้อร่อยมากเนื้อนี่นุ่มไม่เหนียวถูกใจสายกินเนื้อแบบเรามากทุกคนและกะเพราปูของร้านเนี่ยเขาใช้ส่วนของกรรเชียงเลยนะดูความสดความใหญ่ของน้องคือมากันเนื้อโตๆแบบไม่เละแล้วก็ผัดมาได้แบบดีมากเนื้อไม่แห้งเลยจานนี้คือแบบอร่อยแบบตะโกนอะและเมนูทีเด็ดของพี่นัทเลยมาทุกครั้งต้องสั่งก็คือเนื้อผัดยี่หร่าเนื้อนุ่มๆผัดมาแบบจัดจ้านหอมยี่หร่าฟุ้งทั่วจมูกจานนี้คือเด็ดมากเราเลยคอมเมนต์เลยและถ้าอยากหาเมนูไว้เบรกความเผ็ดสักหน่อยเราแนะนำเป็นข้าวไข่เจียวปูไข่เจียวกรอบฟูเนื้อปูมาแบบแน่นๆเพิ่มรสชาติโดยการราดซอสพริกศรีราชาลงไปอีกนิดหน่อยใครที่ชอบกินไข่เจียวที่เนื้อเป็นแบบเนี้ยรับรองจะไม่ผิดหวังตัวไข่เจียวคือกรอบอร่อยไม่อมน้ำมันตัวปูคือหวานฉ่ำใครตามมาก็ลองสั่งกินดูนะทั้งหมดเนี้ยเป็นเมนูที่เราสั่งกินบ่อยๆมากี่ครั้งก็สั่งเฉพาะแค่ตรงนี้ส่วนใครชอบกินเนื้อสัตว์อะไรก็มาเลือกเอาตามใจชอบไหนใครเคยมากินร้านนี้เมนูเด็ดของตัวเองคืออะไรคอมเมนต์บอกเราหน่อยส่วนใครอยากตามมาเขาตั้งอยู่ทางลงหาดบางแสนก่อนถึงปั๊มปตท.ร้านก็เปิดทุกวัน 11 โมงถึง 3 ทุ่มรู้พิกัดร้านเด็ดกันแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วตามมากินกันเลยรับรองว่าเด็ด